ผู้ชายวัยทองเป็นแบบไหนมีอาการอย่างไร สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปอจะมาพูดถึงผู้ชายวัยทองนะคะ ส่วนใหญ่เราจะได้ยินแต่ว่าผู้หญิงเป็นวัยทองนะคะ ตอนนี้มาเรื่องของผู้ชายวัยทองก็มีเหมือนกันนะคะ ก็ไม่แตกต่างกันเลยค่ะ ทั้งหญิงทั้งชายเป็นได้หมดนะคะ แล้วผู้ชายวัยทองเป็นแบบไหน วัยทองในผู้ชายนะบางทีเริ่มต้นจาก 30 ปีเลยนะคะ แต่ว่าลักษณะของวัยทองในผู้ชายจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ส่วนใหญ่มักจะเป็นในช่วง 40-45 ปีนะคะสำหรับอาการก็มีมากน้อยแตกต่างกันค่ะ โดยธรรมชาติผู้ชายจะมีฮอร์โมนเพศชาย ชื่อว่าเทสโทสเตอโรนนะคะ ก็จะมีผลต่อระบบต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นระบบเผาผลาญหรือเรียกว่าเมตาบอลิซึมนะคะ การสร้างกล้ามเนื้อ ความแข็งแรง โครงสร้าง แต่ถ้าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนี่ลดลง หรือฮอร์โมนเพศชายลดลง จะมีอาการเป็นยังไงบ้าง อาการจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีอาการอารมณ์แปรปรวนง่าย หงุดหงิดง่าย จากที่ไม่เคยพูดอาจจะพูดเก่งขึ้น ขี้บ่นเก่งขึ้น มีอาการลงพุง นอนไม่หลับ อ่อนเพลีย มีสมาธิน้อยลงหรือว่าลดลง บางคนก็มีภาวะซึมเศร้าด้วยนะคะ แล้วก็หย่อนสมรรถภาพทางเพศด้วย จะมีการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายด้วยนะคะ อย่างเช่นอ้วน ลงพุง ผมร่วง รวมทั้งมีความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานความดันเพิ่มขึ้น ถ้าเราไม่อยากเข้าสู่วัยทองเร็วเกินไป หรือเข้าสู่วัยทองอย่างมีความสุข เราก็ต้องกินอาหารให้มีประโยชน์ให้ครบ 5 หมู่นะคะ ก็มีอาหารประเภทแป้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นข้าวเป็นเผือกเป็นมันก็อยู่ในกลุ่มแป้งนี้นะคะ อาหารประเภทโปรตีนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข่เป็นถั่วหรือเป็นเนื้อสัตว์เนื้อปลาก็อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็อาหารประเภทไขมันก็จะเป็นทั้งไขมันสัตว์ไขมันพืชได้หมดเลยนะคะ แล้วก็อาหารประเภทเกลือแร่และวิตามินก็จะครบ 5 หมู่พอดีนะคะ ก็อยู่ในผักผลไม้ค่ะ อาหารที่ช่วยเสริมสร้างฮอร์โมนเพศชายก็ได้แก่ ผักใบเขียว ถั่ว ไข่แดง แตงโม หอยนางรมด้วยนะคะ แต่คนที่มีภาวะคอเลสเตอรอลสูงอยู่แล้วก็ทานหอยนางรมมากไม่ดีนะคะ คอเลสเตอรอลคุณจะเพิ่มขึ้น แล้วก็ออกกำลังกายค่ะ เน้นการออกกำลังกายที่สร้างกล้ามเนื้อนะคะ อย่างเช่น ขี่จักรยาน สควอตค่ะ สควอตก็คือการทำท่าย่อนะคะ ย่อค่ะ ก็คือการนั่งบนเก้าอี้ที่ไม่มีเก้าอี้ อันนั้นคือท่าสควอตนะคะ ทางด้านจิตใจค่ะ คุณจะต้องเป็นคนคิดบวก หมายถึงว่าคิดแต่เรื่องดีๆ คิดแต่เรื่องที่ไม่เป็นทุกข์ ไม่เครียด แต่ยาขจัดความเครียดที่ดีที่สุดก็คือความรักความเข้าใจของคนในครอบครัวนะคะ ถ้าครอบครัวเป็นสุขพูดคุยกันด้วยดี มีความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวทั้งพ่อแม่ลูก พูดคุยกันเข้ากัน ความสบายใจก็จะมา แล้วก็จะช่วยเสริมให้ทั้งพ่อทั้งแม่เข้าสู่วัยทองได้อย่างมีความสุข ไม่เกิดภาวะซึมเศร้า แต่ถ้าคุณผู้ชายท่านไหนที่ภาวะวัยทองมีผลต่อชีวิตมาก หงุดหงิดมาก ปวดชามือชาเท้า ปวดหัวบ่อยๆมีความเครียดมากแบบนี้ก็ควรจะปรึกษาแพทย์นะคะเพื่อจะได้ค้นหาสาเหตุว่าเป็นเพราะวัยทองอย่างเดียวหรือมีโรคอื่นๆร่วมด้วยก็ไม่เพียงแต่ผู้ชายเลข4เท่านั้นนะคะผู้ชายที่เริ่มเลข3ก็จะมีอาการวัยทองได้เหมือนกันค่ะ ในผู้ชายที่เข้าสู่วัยทองก่อนวัยอันควรอย่างเช่น30กว่าๆก็ไปแล้วแบบนี้ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความเครียดการพักผ่อนน้อยการสูบบุหรี่การดื่มเหล้าจัดขาดการออกกำลังกายชอบทานอาหารหวานๆเพราะฉะนั้นก็ต้องหลีกเลี่ยงปัจจัยหรือว่าสาเหตุพวกนี้ด้วยนะคะรวมทั้งการเป็นโรคเรื้อรังอย่างเช่นเบาหวานความดันก็มีผลให้เข้าสู่วัยทองได้ก่อนวัยอันควรด้วยค่ะแต่บางทีก็เป็นเพราะกรรมพันธุ์นะคะถ้ากรรมพันธุ์บ้านไหนมีปัญหาเรื่องเข้าสู่วัยทองเร็วก็มักจะถ่ายทอดมาสู่รุ่นลูกด้วย ตอนนี้เรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสามารถดูแลเฉพาะเรื่องได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปปรึกษาแพทย์นะคะเตรียมร่างกายให้ดีเตรียมจิตใจให้พร้อมก็จะก้าวสู่วัยทองอย่างมีความสุขค่ะถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็นำความรู้มาฝากเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ